เมื่อแผ่นดินชายทะเลภาคตะวันออกต้องร้อนระอุจากเหล่าคนเถื่อน นาวิกโยธินหนุ่มต้องออกตามล่าตามล้างเหล่าทุรชนบนเส้นทางนอกกฎหมาย อินทรีบูรพาตำนานทะเลสีเลือด อาชญานิยายจากปลายปากกาของ สุริยันศักดิ์ไธสง ตอนที่ 44 ผู้ใหญ่บ้านคนดังตอบโดยพลัน ผมครับผมพบก่อนแต่เป็นการพบโดยบังเอิญนะครับตอนนั้นผมใช้คนงานให้ใช้รถไถปรับหน้าดินเพราะจะปลูกอ้อยก็เลยพบก้อนหินสีเทาลักษณะผิดกับหินปกติธรรมดาถูกผานไถตีขึ้นมาก็เลยเก็บไว้ที่บ้านแล้วก็เชิญคุณนิพนธ์ที่ดินจังหวัดกับลูกน้องของแกที่ชำนาญเรื่องแร่ธาตุมาตรวจสอบในขั้นต้นเลยทราบว่าเป็นแร่พลวงชนิดเดียวกับที่มีในพื้นที่บ่อทองชลบุรีก็เลยได้เริ่มสำรวจกันจริงจังก็พบว่ามีเป็นจำนวนมากในที่ดินของผมแล้วก็ที่ดินที่ติดกับผมซึ่งผู้ถือสิทธิ์ก็คือเม้งจ่ายกับทนายพลเลยไปบอกกับเขาทั้งคู่เพื่อจะร่วมกันสำรวจและขอประทานบัตรไปยังกระทรวงแรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรครับแต่มาช่วงหลังเนี่ยที่คุณนิพนธ์กับลูกน้องทั้งสองคนของแกหยุดการสำรวจไปซะเฉยๆแล้วมาเล่าให้ฟังว่าทนายพลขอร้องให้หยุดและให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับจนกว่าจะยื่นขอประทานบัตรซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรจนทนายพลมาขอพบผมที่บ้านพร้อมกับท่านรองวงเวทปรึกษาเรื่องให้ร่วมกันกว้านซื้อที่ดินบริเวณใกล้เคียงที่สายแร่จะครอบคลุมไปถึงรวมทั้งที่ดินของเม้งจ่ายกับของชาวบ้านบริเวณนั้นซึ่งผมก็ได้ขอคิดดูก่อนระยะหนึ่งแล้วจะให้คำตอบระหว่างที่ผมขอเวลากับทนายพลและท่านรองทนายพลได้ใช้ลูกน้องเข้าไปข่มขู่บังคับซื้อที่ดินชาวบ้านที่ต้องการที่ดินไว้ทำกินจนเกิดเหตุรุนแรงสร้างความไม่พอใจกับชาวบ้านผมได้โทรศัพท์ไปบอกกับท่านรองให้ยับยั้งการกระทำของทนายพลไม่เช่นนั้นผมจะไม่ร่วมมือด้วยจนในที่สุดคุณนิพนธ์กับรองสารวัตรประจันก็มาคุยกับผมว่าไม่พอใจพฤติกรรมของทนายพลและจะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนต่อท่านผู้ว่าจากนั้นราว2 อาทิตย์ได้สองคนนั้นก็ถูกคนร้ายลอบยิงตายพร้อมคนอื่นบังเอิญช่วงนั้นพวกนักโทษนิคมหนองละลอกไปพบแร่เข้าเรื่องจึงดังขึ้นจนผมถูกให้ร้ายว่าอยู่เบื้องหลังคดีดังกล่าวจนหนังสือพิมพ์ประโคมข่าวกันทั้งเมือง ไม่นานนักทนายพลก็พาเม้งจ่ายมาเจอกับผมที่บ้านนี้แล้วก็ชักชวนให้ร่วมกันทำหนังสือขอประทานบัตรเปิดทำเหมืองให้ถูกต้องแต่ทนายพลกับเม้งจ่ายก็จะทำแร่เถื่อนไว้ด้วยส่วนหนึ่งเพื่อจะแบ่งผลประโยชน์ให้ผู้ใหญ่แต่ผมไม่เอาด้วยก็เลยถูกลอบฆ่าขณะที่เข้าไปสำรวจพื้นที่ตามที่เคยเป็นข่าวครึกโครมนั่นแหละครับ จบคำบอกอย่างละเอียดยิบของอดีตเสือเก่าท่านผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีซักเสริม ระหว่างเกิดเหตุร้ายผู้ใหญ่ดำเนินการอะไรบ้างครับ ผมก็วิ่งพล่านเข้าหาท่านรองวงเวทท่านผู้กำกับตำรวจภูธรจังหวัดระยองสสผู้ว่าให้รีบเข้าไประงับเรื่องแต่ก็ไม่ได้ผลสักเรื่องก็เลยมอบหมายให้ลูกสาวกับคนของทางการเข้าไปอยู่ที่นั่นเพื่อไม่ให้มีการลุกล้ำที่ดินทำแร่เถื่อนพอเริ่มแว่วๆมาว่าเอกวิทย์ลูกน้องผมลักลอบทำแร่เถื่อนกับพวกนั้นด้วยแต่ยังไม่ทันได้แก้ไขอะไรเขาก็ถูกฆ่าซะก่อนซึ่งก็เป็นผลให้โชติซึ่งสนิทสนมกับเอกวิทย์มากมาตามยิงเม้งจ่ายตายไปอีกรายจนผมมาถูกจับในที่สุดนั่นแหละครับ วาจาที่แจกแจงอย่างเปิดอกซึ่งถูกบันทึกในเทปของฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้รับความพอใจอย่างมากมีการปิดเทปบันทึกในเวลาต่อมา ผู้ใหญ่เปลวเองนั้นได้เก็บเรื่องราวทั้งหมดระหว่างถูกจับกุมและจองจำมาตลอดก็มีความรู้สึกไม่ต่างจากผู้มาเยือนจึงเสริมคำออกความเห็นถึงบุคคลสำคัญที่ได้กล่าวพาดพิงถึงด้วยซุ้มเสียงนุ่มเบาชัดคำสำหรับท่านรองวงเวทซึ่งภายหลังผมทราบจากข่าวหนังสือพิมพ์ว่าลูกน้องใกล้ชิดท่าน3คนเป็นคนลงมือฆ่าเอกวิทย์แล้วก็ถูกจับกุมไปแล้วนั้นขอทุกท่านอย่าได้เข้าใจว่าผมพยายามดึงท่านมาพัวพันด้วยอคตินะครับ ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนั้นทั้งเป็นนายตำรวจระดับสูงคนเดียวที่พยายามเคลียร์ให้ผมกับทนายพลทำแร่เถื่อนออกหน้าออกตาเลยนะครับ คำออกตัวของผู้ใหญ่บ้านคนดังเรียกรอยยิ้มจากนายตำรวจถึงขั้นที่พันตำรวจเอกอเนกเวียงวารีกล่าวปนยิ้มเป็นใน สำหรับตัวท่านรองวงเวทนั้นไม่ได้อยู่นอกสายตาคณะทำงานพวกผมหรอกครับเพราะลูกน้องท่าน1 ใน 3 คนก็ได้ให้ปากคำเป็นประโยชน์ต่อการสาวไปถึงผู้บงการค่ายกวิทซึ่งไม่เฉพาะแต่เม้งจ่ายกับทนายพลเท่านั้นนะผู้ใหญ่คอยฟังข่าวดีก็แล้วกันครับเอาละครับยังไงวันนี้พวกเราขอรบกวนผู้ใหญ่เท่านี้แหละขอบคุณที่ผู้ใหญ่กรุณานะครับเจ้าบ้านยิ้มสดชื่นพร้อมชักชวนทุกคนให้อยู่รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันแต่ได้รับการปฏิเสธอย่างเกรงใจจึงออกมาส่งแขกด้วยตัวเองจนถึงรถในเวลาต่อมา พอเดินกลับเข้าร่มไปนั่งยังโต๊ะเก้าอี้ที่ใช้นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ตัวเดิมเสียงใสกังวานดังมาจากบันไดบ้านหลังกลางพร้อมการปรากฏตัวของทายาทสาวคนสวย ซึ่งสายวันนี้หล่อนเฉิดโฉมในชุดกางเกงขาสั้นสีขาวเสื้อยืดคอเชิ้ตสีเหลืองสด คุณพ่อมีแขกแต่เช้าเลยใครกันคะ ผู้บิดาหันไปกวักมือเรียกพร้อมตอบคำเชิงเย้าจะใครซะอีกแล้วถ้าไม่ใช่ตำรวจเขามาแจ้งข้อหาใหม่ สาวสวยทำท่าไม่เชื่อตาดำคลับจ้องหน้าบิดาเขม็งขณะก้าวไปนั่งร่วมโต๊ะ คุณพ่อให้ร้ายตัวเองมากกว่าหรือมั้งคะเจ้าของร่างวัยครึ่งศตวรรษหัวเราะเบาๆพร้อมเผยความจริงด้วยซุ้มเสียงอารมณ์ดี ผู้กำกับเมืองชลกับนายตำรวจกองปราบเขาเข้ามาขอข้อมูลพ่อไม่มีอะไรหรอก ลูกได้ข่าวน้ำมนต์กับลูกน้องเขาบ้างหรือเปล่าหายหน้าไปหลายวันแล้วนะ หญิงสาวอ้าปากหมายจะกล่าวกับบิดาพอดีสัญญาณกริ่งโทรศัพท์ภายนอกระรัวลั่นผู้บิดาทำหน้าย่นพยักหน้าให้ลูกสาวรับแทนนุชนาถเอื้อมมือไปคว้ากระบอกหูโทรศัพท์บนแท่นระบุสถานที่เรียบๆบ้านผู้ใหญ่เปลวค่ะ ต้นสายแจ้งนามชัดเจน ผมนายแพทย์นพดลจากโรงพยาบาลจังหวัดระยองขอเรียนสายผู้ใหญ่ครับ นุชนาถรีบส่งกระบอกหูโทรศัพท์ให้บิดาและบอกเสียงตื่นคุณหมอนพดลค่ะ ผู้ใหญ่เปลวรับกระบอกหูโทรศัพท์ไปแล้วกรอกคำเสียงดัง สวัสดีครับคุณหมอมีข่าวนายโชติเหรอครับครับต้นสายรับคำ ตอนนี้นายโชติพ้นขีดอันตรายแล้วบอกอยากพบผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวนี้เลยเหรอครับผู้ใหญ่ไม่ว่างตอนนี้ไว้ตอนเที่ยงๆก็ได้ครับผมว่างครับคุณหมอเดี๋ยวสักครู่ผมจะรีบไปขอบพระคุณคุณหมอที่กรุณาส่งข่าวครับ ด้วยอาการตื่นเต้นเจ้าของฉายาอินทรีตะวันออกเผลอวางหูโทรศัพท์ลงบนโต๊ะแทนที่เดิมแล้วลุกพรวดขึ้นยืนคนสวยเห็นบิดามีอาการถึงขั้นนั้นเลยถามทันควัน นายโชติเป็นอะไรคะมันรอดตายแล้วพอจะไปดูมันหน่อย กล่าวเท่านั้นก็พลุนพลันเดินขึ้นเรือนอย่างเร่งด่วนนุชนาถหยิบกระบอกหูโทรศัพท์ไปวางบนแท่นดังเดิมป้าตุปรี่เข้ามาถามเสียงนุ่ม คุณหนูทานของว่างไหมคะป้าเตรียมมังคุดแช่เย็นไว้ให้แล้วหญิงสาวประจบญาติอาวุโสปากบางอ่อนกำลังหิวเลยป้าถ้าประตูสงสารก็กรุณาด้วยเถอะค่ะ พี่สาวของมารดาทำคอและคนยิ้มก่อนจะลาจากไปนุชนาถหัวเราะคิกคักสดใสแล้วลุกไปคว้ากรรไกรตัดกิ่งไม้ข้างเสาออกเดินไปตัดกิ่งตะโกในกระถางที่ตั้งประดับคู่กับเสาเรือนไม้สักจวบจนบิดาแต่งกายในชุดซาฟารีสีน้ำตาลก้าวลงบันไดตรงดิ่งไปยังเก๋งวอลโว่ที่จอดอยู่ในโรงรถท่ามกลางบริวารติดตามวิ่งพลานเพราะไม่ทราบการเดินทางล่วงหน้ามาก่อน เวลาล่วงไปพักเดียวป้าตุนำถาดบรรจุมังคุดของโปรดนับ10ผลมาวางที่โต๊ะปากร้องบอกหญิงสาว มาแล้วค่ะของโปรดคุณหนูนุชนาถทำทีโค้งให้อย่างล้อเลียนพลางเดินเอากรรไกรไปเก็บทีพลันเสียงเครื่องยนต์รถดังกระหึ่มสองหญิงสาวต่างวัยหันไปมองจี๊ปเล็กสีเทามีโชเฟอร์ขับเคลื่อนเข้ามาจอดในโรงรถเพียงลำพังชัดตาประตูได้ทีเอ่ยขึ้นลอยๆ โถพ่อคุณหายหน้าไปสัก 3-4 วันนึกว่าจะไปแล้วไปรับไม่กลับมาซะอีก สาวเจ้ารู้ทั้งรู้ว่าถูกแซวกับแกล้งไม่ได้ยินทว่ารู้สึกใบหน้าร้อนวูบวาบเลยถลายไปยกถาดมังคุดเดินไปเปิดห้องทำงานบิดาพลุบหายเข้าไปจนประตูรอบยิ้มกลิ่มแล้วรีบปราดเข้าไปต้อนรับชายหนุ่มแทน สวัสดีค่ะคุณน้ำมนต์อดีตเรือโทหนุ่มแต่งกายรัดกุมสวมทับด้วยแจ็คเก็ตฟิวสนองคำหญิงสูงวัยนุ่มนวลสวัสดีครับป้าตุผู้ใหญ่อยู่หรือเปล่าครับไม่อยู่ค่ะออกไปสักพักนี่เองแต่คุณหนูอยู่ในห้องทำงานคุณพ่อเธอค่ะ ชายหนุ่มเหลือบตาไปที่ห้องกระจกใต้ถุนบ้านกล่าวคล้ายลังเล ผมมีธุระสำคัญครับป้าก็เข้าไปบอกเธอสิคะครับน้ำมนต์รับเขินๆพลางก้าวไปยังห้องทำงานเคาะประตู 2-3 ครั้งก่อนจะผลักประตูเข้าไป หญิงสาวจ้องตาแป๋วไม่ยอมเชื้อเชิญฝ่ายชายหนุ่มยืนร่างตรงไหล่ตั้งบอกด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ผมมีข่าวดีมาครับ เสียงใสกังวานหล่นจากริมฝีปากบาง นั่งก่อนไม่ได้หรือไงก็เจ้าของห้องยังไม่อนุญาตนี่ครับต้องเชิญด้วยเหรือเจ้าคะซุ้มเสียงประชดชายหนุ่มยิ้มชื่นก้าวไปนั่งบนเก้าอี้นวมเบื้องหน้าแล้วรายงานทันที ตำรวจพบศพพัสดีแสวงเนตรเมืองในทะเลแล้วครับสภาพศพถูกเชือดคอถ่วงน้ำเอ้าแล้วเรื่องนี้เกี่ยวกับคุณพ่อไหมคะคงเกี่ยวพันกับเรื่องที่นายโชติถูกนักโทษลอบแทงครับนุชไม่เข้าใจค่ะหญิงสาวกังขาคิ้วเรียวขมวดมุนชายหนุ่มทำตาปล่อยท่าทางนอบน้อมเคลื่อนไหวเล็กน้อยครู่หนึ่งน้ำคำราบลื่นหลุดจากปากชายหนุ่มขณะที่ดวงตาคมกริบของสาวเจ้าจับจ้องที่ใบหน้าคมเข้มของคู่สนทนา คืองี้นะครับตามที่สื่อมวลชนเสนอข่าวผู้คุมเรือนจำนายหนึ่งหายตัวไปจากบ้านหลายวันจนญาติๆและผู้บัญชาการเรือนจำได้เข้าแจ้งความกับตำรวจนั่นก็คือพัสดีแสวงจนคุณพ่อของคุณนุชถูกสงสัยว่ามีส่วนในการหายตัวไปของพัสดีแสวงเนื่องมาจากที่ลูกน้องของท่านคือนายโชติถูกลอบทำร้ายปางตายก่อนที่จะปล่อยตัวท่านแล้วทีเนี้ยศพของพัสดีแสวงก็ถูกพบลอยขึ้นบริเวณปากน้ำประแสและทางสผอ.แกลงกำลังสืบสวนหาตัวคนร้ายอยู่ตอนนี้พอดีก่อนที่ผู้คุมนั่นน่ะจะถูกฆ่าไม่ถึงชั่วโมงผมกับคนของผมได้เห็นตัวคนร้ายพร้อมกับผู้ตายที่ร้านอาหารบัวคลี่โดยบังเอิญก็เลยแอบถ่ายรูปคนร้ายและผู้คุมนั่นไว้เพราะฆาตกรทั้งสองคนนั้นเป็นลูกน้องเก่าของเม้งจ่ายมันมีพฤติกรรมน่าสงสัยก็เลยแอบถ่ายรูปไว้หลังจากที่แอบถ่ายรูปได้พวกผมก็ตามไปช่วยเหลือเขาแต่ว่าตามไปไม่ทันหาตัวไม่เจอสุดท้ายก็ต้องปล่อยเลยตามเลยพวกผมก็เลยเอาฟิล์มไปอัดล้างแล้วก็ไปปรึกษาเจ้านายผมโดยตรง และทีนี้บังเอิญตำรวจน้ำที่เจอศพคนตายลอยอืดขึ้นมามันมีรูปพรรณสันฐานแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่เหมือนกับผู้คุมที่ผมถ่ายรูปไว้ผมเลยเข้าไปแจ้งความเองในตอนเช้าวันนี้จากนั้นก็รีบบึ่งมาหาคุณนุชเกรงว่าจะถูกตำหนิฐานละทิ้งหน้าที่ครับหวังว่าคุณนุชคงไม่ลงโทษผมนะครับ คำบอกประโยคหลังทำอนุชนาถหน้าแดงซ่านหลบตาชายหนุ่มอ้อมแอมแล้วกล่าวเป็นการเป็นงาน ขอบคุณที่ห่วงใยในหน้าที่เมื่อครู่คุณพ่อก็ถามหาคุณเช่นกันคุณนุชไม่โกรธผมนะครับชายหนุ่มอ้อนหญิงสาวทำหน้าขรึมย้อนเสียงขึ้นจมูก นุชจะไปโกรธคุณเรื่องอะไรพูดอย่างกับนุชเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณอย่างนั้นแหละถึงไม่ได้เป็นเจ้านายโดยตรงก็เหมือนเป็นครับชายหนุ่มฮึกเหิมไม่ต้องพูดแล้วนุชนาถตวาดแหวตาเขียวปัดชายหนุ่มรนลานรับปากครับไม่พูดก็ไม่พูดแต่ขอคุยเรื่องอื่นได้ไหมครับหญิงสาวเม้มริมฝีปากบางเป็นเส้นตรงพร้อมคว้าผลมังคุดในถาดไม้ขว้างใส่ชายหนุ่มรู้ไต่รีบขอตัวลาจากไปด้วยเสียงตื่นๆถ้างั้นผมขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับรีบไปเลยกวนโมโหดีนัก